คือโต๊ะพวกไฮโลคือโต๊ะอยู่แล้วก็ถอดออก ที่อยู่ข้างนอก
ตรงนี้ก็เหมือนบ่อนวิ่ง ไม่ได้
ทำคนคนงานเขาค่อนข้างมีเยอะครับ
ตั้งอาการมา หลัง
อันนี้เจอลูกจ้างกัมพูชาไม่มีใบจ้างงาน สิบคน บอกว่ามาแต่ต้นแต่ว่าไม่มีใบ
ถุงเนื้อผมก็ยังอยู่ข้างหลังผมก็ไปแวะเกษตรกำแพง
โอ้โหเงินเต็มเลย
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปลูกผมเดี๋ยวผมกำลังจะกลับมาจากโรงเรียนเลย จะกลับแล้วเดี๋ยวจะไปทำ แล้ววันนี้เดี๋ยวเขากลับสองทุ่มผมก็ซื้อซื้อสเต็กเตรียมกลับไปทำโลกคดีผ่านเพื่อนพ่อจีนก็แวะมาฝากเพื่อน เข้ามาถึง
นี้มันไม่ได้ล็อกเลยครับ
ยังพี่
แค่นี้แหละครับ
แค่นี้นะ
เนื่องด้วย กระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ได้มีนโยบายเกี่ยวกับการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับประกอบกับได้มีการร้องเรียนมายังกรมการปกครองผ่านศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยนะครับว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันนะครับทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจึงได้ส่งทีมนะครับลงมาสืบสวนหาข่าวนะครับปรากฏว่านะครับได้มีการเล่นการพนันจริงนะครับจึงได้บูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับสภ.ท่ามะกานะครับอำเภอท่ามะกานะครับได้ร่วมกันวางแผนดำเนินการนะครับได้ร่วมกันเข้ามาจับกลุ่มนะครับได้นักพนันนะครับจำนวนประมาณหกสิบกว่าคนนะครับและมูลค่าเงินนะครับของกลางที่ที่พบนะครับประมาณ หกแสน กว่าบาทครับผมครับ
ครับปฏิบัติการครั้งนี้เห็นว่าสองที่เลยที่ที่ท่ามะกากาญจนบุรีก็เข้าไปแล้วเจออะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อวันนี้เรา วางแผน ร่วม กับทางตำรวจทางทหารนะครับ แล้วก็ฝ่ายปกครอง
ครับ
ได้เข้า ค้นบุคคลนะครับที่ที่เราได้เราได้รับแจ้งว่ามาว่ามีบ่อนการพนันเปิดลักลอบเปิดอยู่ ก็ที่ โคราชที่หนึ่งในเขตอำเภอเมืองแล้วก็ที่ ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
ที่โคราชเนี่ยก็มีเป้าหมายอยู่สามแห่ง นะครับ แต่ว่า ตอนที่ เรา เคลื่อนย้ายกำลังเนี่ยก็อาจจะมี การข่าวที่ที่ หลุดรั่วออกไป
ครับ
ก็ ทำให้ เราได้เจอแต่หลักฐานแต่ว่านักพนันเนี่ย ทางสายได้รายงานมาว่า ออกไปก่อนที่เราจะ บุกเข้า ค้นเนี่ย ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับ แต่ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ท่ามะกาเนี่ยเราจับ บ่อน แล้วก็ จับนักพนัน นะครับได้ประมาณ
ร้อย ประมาณร้อย
ประมาณร้อยคนนะครับร้อยกว่าคนตรงนั้นก็
ครับ
เราก็แยกกำลังไปไปไปเข้าพื้นที่ก็เป็นไปตาม การข่าวที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ที่เราได้ มีข้อ ทำความเข้าใจ ไว้กับทาง ฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจทหาร นะครับ เราก็จะร่วมมือกัน ในการที่จะบุกเข้าตรวจค้นนะครับจับกุมดำเนินคดีกับผู้ผู้ที่กระทำผิดกฎหมายที่ทำให้เกิด ความเสื่อมเสียต่อสังคมนะครับ
ครับเท่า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 ที่ทราบมาคือผู้ร้องที่มาผ่านศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเขาบอกเขาเป็นหนี้นอกระบบเพราะว่าคนในครอบครัวไปติดการพนัน
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกนโยบายไหมครับของท่านรัฐมนตรีที่ที่ในการแก้หนี้ด้วยแล้วก็มันวนกับบ่อนด้วย
คือ คือ คือถ้า ถ้าถ้าบอกว่าหนี้นอกระบบจะมาจากการพนันเนี่ย ตามกฎหมายก็บอกว่า ต้น ที่มาของหนี้เนี่ยมันผิดกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นถือว่ามูลหนี้ไม่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นคนละคนละเรื่องกับกับนโยบาย
แก้หนี้นอกระบบ
แก้หนี้นอกระบบอันนั้นก็คนละเรื่องกันอันนั้นเรื่องของหนี้ที่มีความสุจริตนะครับ
แต่เท่าที่มาตรวจตรงนี้แม้ว่าจะไม่เจอคนแต่ว่าก็เจออุปกรณ์มันมันจะดูแล้วเข้าข่ายไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
ก็ ก็คงคงไม่ทราบ
ชัดเจนไหมครับ
ก็ชัดเจนฮะ
คงคงไม่ทราบ
ครับ
<laughs> ท่านผู้การ
ครับ
ฐานการพนันการพนันชัดเจน
โคราช
ครับ
คงไม่คงคงไม่อาจจะบอกว่าที่นี่เป็นหมูกระทะและนี่เป็นผ้าปูโต๊ะได้นะครับ
ครับ
อ่า
ก็มันก็ชัดเจนหมด
ครับ
ครับ
มีเสือมังกร นะครับมี
นะ
อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นโต๊ะหมอดูนะครับก็ ดูแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นบ่อนเป็นบ่อนการพนันนะครับ
ครับ
การ ออกแบบ อาคารก็มิดชิดนะครับมีทางเข้า จากด้านหลังมีบริการค่อนข้างจะครบ ถ้าจะดูว่า นักเล่นพึ่ง หนีกันออกไปเนี่ยนะครับหนีการจับกุมไปก็ดูได้จากอาหาร ยังสดอยู่
ครับ
นะครับใน ตู้น้ำแข็งก็ยังมีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มแช่เย็นอยู่นะครับ มีร่องรอยของการที่ผึ้ง เร่งที่จะออกจากสถานที่นี้ไป สถานที่นี้กว้างข้างนอกมีลานจอดรถ นะครับถนนหนทางทางออก ก็แป๊บเดียวก็หายหมดแล้วนะครับ
ครับคงจะต้องมีการ
แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยได้มาซีลที่นี่ไว้ได้มา
ครับ
เขาเรียกอะไร บุกค้นนะครับยึดของกลางแล้วก็อย่างน้อยก็เปิดไม่ได้แล้วล่ะนะครับ
คงจะต้องมีการขยายผลไหมครับว่าอาคารเป็นของใครยังไงเป็นบ่อนของใครยังไงครับ
ก็ก็อันนั้นก็เป็นไปตามข้อกฎหมายทาง
ครับ
คือทางพอพวกเราเข้ามาทำงานปุ๊บเราก็ พอ ทุกอย่างเรียบร้อยก็ต้องแจกจ่ายงาน
ครับ
ฝ่ายฝ่ายไหนที่เข้ามาก็แจ้ง ซึ่งกันและกันแล้วก็ก่อนก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ นะครับถ้าในเรื่องของการดำเนินคดีเราก็ต้องให้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ดำเนินคดีต่อไปสิ่งที่สำคัญคือเรา เราเราร่วมกันทำงานนะครับไม่ได้เป็นการเข้ามาเพื่อเพื่อเข้ามาแบบ ฉายเดี่ยวเข้ามาแล้วก็ทำให้ เกิดความความเสียหายต่อเพื่อนร่วมงานตรงนี้ต้องถือว่าเป็นการทำงานร่วมกัน
ให้ท่านรัฐมนตรีได้ได้ฝากถึงทิ้งท้ายช่วงที่กำลังเข้าสู่ช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลละทั้งทั้งเรื่องของสถานบริการต่างๆด้วยรวมถึงบ่อนการพนันอยากให้เน้นย้ำรวมถึงเจ้าที่เราด้วยครับ
บ่อนการพนันมันผิดอยู่แล้วนะครับเปิดไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
การที่ผู้คนจะมา ผ่อนคลายอารมณ์อะไรต่างๆมีมีทางเรื่องอื่นเยอะ ร้านอาหารก็ยัง สถานบริการ ทั่วไปก็ยังเปิด ได้ถึง ดึกดื่นนะครับยกเว้นที่ไม่มีใบอนุญาตก็ขายเหล้าได้ถึงขายสุราได้ถึงเที่ยงคืนแต่ถ้ามีสถานบริการเราก็ที่มีใบอนุญาตเราก็ผ่อนผันในเขตโซนนิ่งแล้วก็ ให้ ให้เปิดได้ถึงตีสี่นะครับ เอ่อ ก็ คิดว่า เรายังมีทางเลือกอื่นๆช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลด้วยแต่ละจังหวัดนะครับก็จัดงานเทศกาลรื่นเริงให้กับพี่น้องประชาชนมี ถนนคนเดินมีตลาดนัดมี การละเล่นมีการแสดงอะไรมากมายนะครับในจังหวัดโคราชเนี่ยก็เพิ่งเปิดงาน คริสต์มาสกลางเมืองคนมาเที่ยวเยอะมากเป็นแสนนะครับที่เชียงใหม่ก็เหมือนกันก็ก็ก็จัดงาน ดอกไม้นะครับได้รับรายงานจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกอบจเชียงใหม่ก็บอกว่า คนเที่ยวแต่ละคืนเป็นแสนเป็นแสนเลยนะครับ เอ่อก็ ผมคิดว่าเราควรจะเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยสิ่งที่ ที่เจริญตาเจริญใจไม่ต้องมีความเสี่ยงไม่ต้องถูก ดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ทำผิดกฎหมายนะครับ สอบปากคำก็ให้ความร่วมมือเยอะนะ พวกนี้